ใช่ไหมโอ้โอเค X 5 6 things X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  I don't know what happened เดี๋ยว เลื่อนไปค่ะ <laughs> Next clip 8 HGG next clip เห็นชัดเลยใช่ไหมใช่ใช่ใช่ สวัสดีค่ะพี่สุรานะคะจากเพื่อนนี้นะคะขอบคุณค่ะต้องเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวเมียเขาจับได้ว่าแอบคุยกับผัวเขาอยู่ใช่ไหม มันทันด้วยเหรอ ถามหน่อยว่าทันไหม เขาให้กดเข้าไปเว็บไอ้นี่เว็บ เว็บคอนหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนนี้ X X N X X เนี่ย <laughs> ลมบนหายไปไหนใช่ไหมของปุ้ยไม่มีนะ ของปุ้ยไม่มีลมบนแล้วหายไปตั้งแต่2 วันที่แล้วแล้วปุ้ยมานั่งงงว่าเฮ้ย ปุ้ยไปทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือปุ้ยโดนเบอร์ดีเขาให้แล้วนะ หลังบ้านก็ไม่มีแจ้งเตือนอะไรนะเมื่อวานก็ไปปรับเปลี่ยนอะไรในช่องมานิดๆหน่อยๆเราไปแก้ไขอะไรมานะ มันก็ ยังไม่ได้กลับคืนมาเห็นพี่เตี้ยบอกว่าเป็นหลายช่องเลย ไม่ใช่เตี้ยครับก็มาดิครับนี่ใครอ่ะ <coughs> มีประแจด้วย สวัสดีคุณสุราวดีนะคะจากพี่หวาดนะคะแล้วก็ไม่ทันแหละพี่เฉาใช่ไหม ต้องลมประแจไหมเกี่ยวกันเปล่าต้องลบประแจใช่ไหมอ๋อโอเคใช่ใช่พี่อ้อเดี๋ยวปุ้ยไปทำนะลมบนมันคืออะไรน้องปุ้ยลมบนก็คือคนที่เข้ามาเรื่อยๆตลอดตลอดนะ ก็คือคนที่มาดูเยอะๆนะข้างบนนะเป็นดวงตา เดี๋ยวปุ้ยไปลองดูนะ ใช่ใช่ใช่ไหมได้เดี๋ยวปุ้ยไปลองดู รอแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งไปไหนนี่ไง20ดวงตามาแล้วนะ ใช่ใช่งงสวัสดีครับแม่ชีสวัสดีครับพี่วายุนะคะ สวัสดีพี่น้ำพูนะคะ หนุ่มๆก็ขยันทักเกินจะมาอย่าว่ามีคนมาแอบหึงแอบหวงหลังบ้านด้วยนะงงมาก โอ้ยพี่วิสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ Hello everyone thank you so much for coming and watching นะคะ ปกติคนดูแบบหลักร้อยนะตอนนี้เหลือประมาณหลักสิบ <laughs> ก็เลยงงๆไงไม่น่าจะเป็นที่ระบบนี้แหละพี่ว่า ขอบคุณหัวใจนะคะจากพี่ๆนะพี่ๆสวัสดีทักทายนะคะขอบคุณมากๆนะที่เข้ามาให้กำลังใจนะ ดวงตาไงใช่ไหมใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ๆรอแป๊บนึงนะ คุยกันไปก่อนนะมันอาจจะหมุนแป๊บนึงปุ้ยไปที่ ขอบคุณจ้าน้องบารมีพ่อแม่นะคะจากพี่หวานนะคะพี่นี่พี่เป็นอะไรกับคนนี้ไหมคนนั้นละ พี่เป็นอะไรกับคนนี้คนนั้นโทษจะจีบก็จีบมายุ่งอะไรกับค่อยปะนะ สร้างวาแท้ สวัสดีค่ะคุณนิปานีนะคะ อ๋อ พี่วิสวัสดีวันนี้นะทักทายค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะโถพี่ชอ สวัสดีนะคะสาวซำเหนือนะพี่วินะคะจากพี่หวาดนะ เอาทำไมยังอยู่เหรอ อ๋อโอเคประแจเริ่มหายไปแล้ว <laughs> ไปดีลีทไปหมดเลยนะเมื่อกี้นะขอโทษขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงก็ค่อยๆทยอยให้ทยอยให้ใหม่ก็แล้วกันเนาะ <coughs> แต่เดี๋ยวให้ผ่านวันนี้ไปก่อนแล้วกัน พี่ครับสวัสดีค่ะไททันโอ้ยคิดถึงพี่ไหม คิดถึงพี่หรือเปล่าพี่นนท์จันมาส่งสติกเกอร์ห่วงใยให้ด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะสติกเกอร์หัวใจขอบคุณใครส่งหัวใจรัวๆขอให้ถูกหวยนะ ทักทายค่ะทักทายทุกบ้าน <laughs> เริ่มหายไปแล้ว โอเค มาแล้วมาแล้วก็มาดีครับนะ ส่งหัวใจให้เหรอขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณวิจากพิสุรานะคะทักทายพี่ๆทุกบ้านเด้อ เดือนหน้าผมแต่งงานแล้วครับใช่ไหม ยินดีด้วยนะคะ ทุกคน รู้ไหมวันนี้วันอะไรวันนี้มีข่าวดีด้วยนะ วันนี้มีข่าวดีด้วยนะทุกคนค่ะ รู้ไหมว่าวันนี้วันอะไร วันนี้เป็นวันเกิดช่องปุ้ยสมายนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดช่องปุ้ยสมายค่ะจริงๆวันนี้คือครบ1ปีนะคะกับช่องปุ้ยสมายนะคะไหนใครอยู่มาตั้งแต่ต้นบ้าง มีพี่เฉานะ มีพี่เฉามีใครอีกหนอ พี่เตี้ยพี่ภาค พี่เฉาพี่เตี้ยพี่ภาคนะแล้วก็เด็กๆเด็กๆทุกๆคนนะ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนกันมานะคะขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตั้งแต่ต้นนะวันนี้เป็นวันเกิดช่องปุ้ยสมายนะคะ วันเกิดอะไรวันนี้ตังยังไม่ออกใช่ไหม <laughs> โอ้ยไม่เป็นไรพี่เฉาไปแจ้งเฉยๆนะวันนี้เป็นวันเกิดช่องปุ้ยสมายนะคะ ครบ1ปีนะคะกับปุ้ยสมายนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะที่อยู่ด้วยกันมาตลอด1ปีด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆผู้สร้างทุกๆท่านด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆที่ ช่วยสร้างนะวัน เขาเรียกนะช่วยปั้นช่วยสร้างช่องปุ้ยสมายมาด้วยกันนะคะขอบคุณพี่ๆทุกบ้านด้วยนะ สวัสดีจ้านะคะสวัสดีพี่ปุ้ยนะคะสวัสดีค่ะมาฉลองนะมันจะไหมครบ1